สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ ไม่นะคะ ไม่นะคะ อย่าไปทิ้ง เอาไปทิ้งที่อื่น มินน้อย
แม่หนูกวาด
ทิ้งที่อื่นลูกมินน้อย
แม่หนูเช้านี้มากวาด
เล่นอะไร
เรามากวาด เอาไปกวาดก่อน เอากวาด
แล้วกวาดตรงนี้เด้อ กวาดข้างนอกนี่เด้อ กวาดรอเมฆข้างนอกนี่เด้อลูกเด้อ กวาดข้างนอกนี่
ตันจุนตันพิม ตันบุญตันทู ไม่มีถูพื้น เอาถูพื้นก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ถู ยังไม่ถู กวาดก่อน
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 ใส่รองเท้าดีกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
หนึ่ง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 โอ้ตึงกระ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 ตึง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากระตึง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 
เออไม่เอา ไม่เอา
กระตึงกระตึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตำบุญตุ้มบุญตุ้มบุญตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไว้ วางไว้วางไว้ลูกเดี๋ยวไปซัก
แม่คะหนูอยากนอนน่ะ
นอนไม่ได้ลูกไปซักก่อน
โอเค
โอเค
ดิ้งดิ้งดิ้ง แม่ไม่อยากถูอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่มันไม่ใช่ของเด็กนะไปเอาของเด็กเอาตัวนั้นของเด็กเลยนะ
ไม่อยากถู หนูอยากถู ไหนอะเบ๊
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละของเด็กนะ
ไหน ไหนเบ๊ ไหนเบ๊ ไหนเบ๊พาหนูไปดูหน่อย ไหนเบ๊พาหนูไปดูหน่อย
ของเด็กของเด็กของเด็กอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังเหรอ โอเค เบ๊
ของเด็กอยู่ด้านหลังด้านหลัง ของอยู่ด้านหลังของเด็กนะ
แม่พาหนูไปหน่อย
อันนี้ของผู้ใหญ่อันนี้ของผู้ใหญ่
แม่พาหนูไปดูหน่อย พาหนูไปดูหน่อย พาหนูไปดูหน่อย
ไหนอยู่เออเดี๋ยวแม่พาไปดู
แม่หนูปวดเหี่ยว
ไปเยอะ ดังดังดัง คือเออยกเออแบบนั้นแหละทำแบบนั้นแหละ
กูก็ก็สีพิมพ์สิมนะ ก็ แม่พาหนูไปหน่อย จะมาแป๊บนึงอะไรเล่า
หืม
จะมาแป๊บนึงอะไร แม่พาหนูดูหน่อย
โอเค โอเค ป้าเอาขึ้นไปดูด้านบนนะด้านบนนะหลัง บ้านหลังใหญ่นะ
แม่
เออ
หนูดูหน่อย พาหนูไปดูหน่อย
เปิดประตูเข้าไป เปิดประตูเข้าไปหนูจะเห็นเลย
ไหนอะเบ๊ะ
เจอไหม
ไหนไม่เจอ
เจอไหมของเด็กนะ
ไหนเบ๊ะ ไหน
อันนี้ของผู้ใหญ่
ไหน
เห็นไหมของเด็ก ไม่เห็นบ่ ไม่เห็นของคุณเด็กบ่
ใช่
ยังไม่เห็นบ่ของเด็กนะ
ใช่หรือว่านาหนู เอ๊ะหนูหาไม่เจอ
ไม่เห็นบ่ของเด็กนะอยู่นั่นแหละ
ไม่เห็น
ในบ้านนั่นแหละไม่เจอเหรอ
ไม่เจอเลย
อ้าวไปไหนซะล่ะ ใครเอาไปเนาะบ้านนี้ ใครเอาของเด็กไปเนาะ ใครเอาของเด็กไปเนาะบ้านนี้ มาเด็กๆมากวาดมา
แม่หนูอยากเอา
ของเด็กมากวาด
แม่หนูอยากเอาเหมือนแม่อะ
นะ
แล้วหนูไม่เจอ
หาไม่เจอบ่
เอ๊ะ ถ้าหาไม่เจอ
เออ
อุ้ย แม่มา
ไม่เจอของเด็กบ่
ใช่
โอ้ของเด็กทำไมหายากจังเลยของเด็กนี่
ไม่กวาดของเด็ก แม่ไม่กวาดของเด็ก
เออจะหากระทูบ่
เออไม่กวาดของเด็กบ่นะ
ใช่
เจอหน้ากากของเด็กบอก
ได้ตรงนู้นน่ะข้างนู้นน่ะ ตังบุญตังทาน ไม่มีฝนเลย แขนค่ะ ปากไว้นี่ก่อนได้ไหม ไหลลิกานั่นไงตำมือใจเย็น อุ้ย
โอ๊ย เป็นอะไร
ออกแล้ว เมื่อกี้นี้มันดึงออกไม่ได้ ออกแล้ว
เอากวาดแล้วกวาดแล้วเด็กๆกวาดเลย กวาดเลยอย่างนั้นแหละโอ้ทำไมเด็กคนนี้เขาเก่งแท้ ทำช่วยผู้ใหญ่ได้เลยนี่ เด็กเขาเก่งแท้เด็กน้อยคนนี้นะ กวาดเลยกวาดเลยให้ผู้ใหญ่กวาดให้ผู้ใหญ่ถูเด็กกวาด เก่งจังเลยเด็กน้อยคนนี้นะ มาเป็นแม่บ้านด้วยนี่ เป็นแม่บ้าน แม่บ้านตัวน้อย แม่บ้านตัวน้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้อง คนหยาขยันแต่ขยันทุกงาน ช่วยทุกงาน งานอะไรก็ไม่ต้องนางต้องมี ช่วยสวที่นา
เอาผ้าปูที่ซื้อ
ยังไม่ไปเอาอยู่หลังนะ
นู่น
อยู่โน่นมึงเนี่ยมันยัก อยู่โน่น อย่าเปิด
ไปดูนะ
โอ้ ดูทำอะไรน่ะ
ตึงตึงตึง
มากระทา
ไม้กระทาตึงไปโลตัส
ไป
ไปโลตัสกับป้าแห้งว่าบ่รู้เรื่องแล้วบัดนี้
ถ้าใครบอกไม่ฟังแล้วให้ไปอะไรนะ
ให้ไปโลตัส
โหน
เนอนึกว่าไปโรงเรียน
บ่ฟังจักเทื่อแล้วค่ะสันมันจังได้ไปโลตัสเนาะ
คนมาจากคน
ต่อ ปรนน
นั่งเรือปะ ตั้งไก่ตะกอนค่ะมันอยู่ข้างใน แต่ละคน
นี่อันนี้นะตั้งไก่รถมันเอามามันโหดเนาะต้องไก่
ห้องน้ำสองห้องบ่
ห้องน้ำห้องหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำห้องหนึ่ง
บ่
ห้องน้ำใหญ่กว่า นอน
ยัง
มา
ลื่น
มาภาษา
ลื่น
เอาแต่คนลงมาเนี่ยมัน
เออเอาเตียง
ขึ้นไปไหมขึ้นไป
ดึงเตียงลงมาสักก่อน โอ้หนักเลยนะเตียงเพิ่น หนักเตียง มินช่วยกันมินช่วยกัน
ไม่ช่วย
นี่บอล เย็ดมันเป็นยุง
อ๋อบอกว่า
มันเอามาแต่อันนี้แล้วมันเอามาแต่
เออ
ปูอันนี้มันอะไรนี่
หนาวหนาวหนาว
มันมาเอา มันมนอยู่หลายๆตัวเนี่ยตัวใหญ่
เอออะไรยังว่านี่มันดื้อเห่า
หายามาฉีดไว้บ่มันบ้า
ฉันจะไม่ได้นอนน้ำขังเลย
ไป
ค่อยว่าอะไรค่อยว่าอันเปิดปะอาซาไว้นี่สะก่อน บอก
เรียบร้อย
คันเครื่องเล่นมันบ่มีดอกมันต้องมายามมาแลงมันจะออก
ปะไว้สะก่อนสักมื้อ
ไม่ทำอะไรอยู่ มัน
คนน่ะ โอ้ย
ไม่ได้โพสมาสะก่อน
จังหวะ
เอาไปไปเอาเบะเบะโอ้ยเบะโอ้ยเบะโอ้ยโอ้ยเบะ โอ้ยเป็นเถอะนะเฮ้ย
โคนโคน ลองก่อนแล้ว
แล้วเอาออกไปก่อนเลยเอาที่นอนเขา
เออ ปักสุกเข้าไป ดี
แม่
โอ้ยเปรี้ยวเอาไหม
ตกไม่ได้ตกก็ถึกไป
เจ็บตัวบักใหญ่ บ่ทันมันดอก มันละไว้เถอะ
เอาหาหาที่เลยมา โอ้ มีท่านเลยแล้ว
สิทันบ่มันแหงไวกว่าเฮา
ตายแล้วตัวนี้ นะ ในกระจกเจ้า
นั่น ตาย
นะในกระจกนะ
อันมันแมงอีหยัง
ในกระภาษาไปหาเจ้าแล้วภาษา
ตัวนี้บ่แม่น เอ้า
เอา
ระวังตุ่มน็อตเลย เจ้าค่ะ พูด
โอ้ถึงเลย
มันก็ออก
ไปแล้วบอก
ไล่มันออกมินไล่ออก
นี่
ระวังตกเตียง
มันก็ยังออกอยู่ ตกไม่ได้จ่ายซ้ำ
มันสิออกอยู่ เขาเปิดประตูไว้เดี๋ยวก็ออก
นอกจากที่ไม่ได้น้ำขังเลยถ้ามันมาจะเลย
ไว้มันอยู่หลอกป่า มา
โอ้ย
ไป ไป มาเด้งดึงตอนเขาแท้
ไปอยู่มา มีมานี่มานี่มา มันก็เด้งดึงตรงนี้
เอาเบิ้งขาหน่อยๆเพิ่นสิหาให้เพิ่นเด้งดึงโลด
ไปแล้วผมบินเรื่องหัวเจ้า
บ่ทันมัน พูดแล้ว
เด้อ โอ้ขึ้นเทิงแล้ว
เปิดกระจกหน้าต่างไปเลยนะ
หอนมันหอนมันก็พี่น้อง
มันมืดเด้คือบ่เห็นบ่มองปั๊มเสื้อผ้าข่อยนะ เปิดออกแต่บึ้มๆเลย แต่คือแนวนี้แหละ
ให้ให้ให้ ให้ ให้ให้ให้ ให้ให้ ให้
เอาลงมานี่
เรียบร้อย
ให้ให้ให้ ให้ ให้ให้ให้
เอาไปห้องต่อไป
โอเค
สองห้องบ่ ห้องเดียว เสร็จเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดแล้วก็ปูผ้าปูที่นอนนะคะจัดเตรียมที่นอนนะคะ
ต่อไป
ย่าชีก็มาถูล้างห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ต่อไปห้องที่นอน
โอ้บรรยากาศมันดี โอ้มันโล่ง มันอยู่ใกล้ ทุ่งนานะสีก็เลยลมเย็นนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะ
เสียงเปิดประตู
ให้ดู
ฟางบ่
แม่
ปะดา
จะไปห้องที่สอง ห้องที่หนึ่ง ดูนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ